สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจรัญญาแซ่หลีนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อเล็กค่ะ เมื่อก่อนอาชีพก็ขายของ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ขายเพราะว่าดิฉันเป็นมะเร็ง เต้านมระยะ 3 แต่ว่าตัดเต้านมไปแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ขายของเพราะว่าต้องรักษาต่อเนื่องประมาณปีกว่าแล้วตอนแรกก็เจอเต้านมเป็นก้อนก็เลยไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เลยส่งไป ศูนย์มะเร็งรามาเขาก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมเขาก็เลยตัดไปตอนสิงหา วันที่ 5 ก็พอก่อนจะตัดก็ฉายแสงเคมี 4 รอบ พอตัดเสร็จก็เคมีอีก 4 รอบ ก็ผมอะไรก็เลยร่วงหมดเพราะว่า โดนเคมีแล้วมันไปทำลาย ภูมิต้านทานในตัวค่ะก็ช่วงนี้ก็ฉายแสงไป 25 ครั้ง ก็ ฉายแสง ครบเรียบร้อยก็ตอนนี้กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านรอหมอนัด ตามผล วันที่ 12 กุมภา ก็จะไปฟังผลว่าเป็นยังไงแต่ว่าหมอวินิจฉัยแล้วว่าไม่มีอะไรแล้วก็ตอนแรกมันจะมีอาการเพลียแล้วก็มึนแล้วก็อาเจียนเพราะว่าเคมีมันจะแรง เพราะว่าเขาจะให้ 5 ชั่วโมง แล้วก็ คือภูมิต้านทานในตัวมันจะไม่มีเลยเพราะผมอะไรมันจะร่วงหมด แต่ว่าเราก็สู้ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันพ้นช่วงที่ว่าวิกฤตมาแล้ว พอดีเพื่อนที่ขายของอยู่อะค่ะเขามาเยี่ยม เขาก็บอกว่าน้ำด่างมันกินดีเขาก็เลยซื้อมาฝาก แพ็คหนึ่งก็เห็นพอกินไปก็ดีเพราะว่าคนเป็นมะเร็งหมอก็ต้องให้กินน้ำวันละ3 ลิตรเพราะว่ามันจะได้ให้เคมีออกมาทาง เยี่ยวอะค่ะ ก็เลยเขาเลยซื้อมาพอตอนหลังก็ไปหาซื้อเองค่ะ หาซื้อมาทานเองก็ประมาณเกือบปีอะค่ะ แต่ว่าเหมือนบางคนเขาบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งที่ฉายแสงอะมันจะดำแล้วก็มันจะเป็นแผลอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราทานน้ำแล้วมันอาจจะว่ามันไม่ค่อยดำอะค่ะมันไม่ดำเลยอะค่ะ เพราะว่าที่ไปเจอนะเขาจะบอกของเขาจะดำแล้วก็ไหม้แต่หมอพยาบาลเขาก็บอกนะว่าพี่ถ้าให้คีโมแล้วก็ฉายแสงอะคือมันจะดำไปเลยเพราะว่ามันไปทำลายภูมิคุ้มกันที่ดีๆหมดเลยอะค่ะแต่ให้เราทานพวกอาหารที่ว่ามีประโยชน์ค่ะก็เลยซื้อน้ำมาทานนะคะตอนนี้ ทานเรื่อยๆเหมือนทานน้ำธรรมดาค่ะก็บางทีก็วันหนึ่งก็6 ขวดเพราะว่าเขาตีว่าให้เขาให้ทานน้ำมุ้3 ลิตรก็ทานบางวันก็6 ขวดกินกับน้ำแข็งมั่งกินกันเป็นน้ำเปล่าๆมั่งอะไรแล้วแต่ค่ะถ้าใครอยากจะทานนะก็ลองดูเพราะว่าทานแล้วมันดีนะเพราะว่าผิวอะไรมันอาจจะดีกว่าเก่าเพราะว่าคนเป็นมะเร็งอ่ะบางทีเขาถามว่า ไม่เชื่อว่าป้าเป็นมะเร็งป้าก็เลยต้องบางทีต้องเปิดเต้านมที่ตัดให้เขาดูเพราะเขาว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอเพราะคนเป็นมะเร็งจริงๆมันจะโทรมแล้วก็ผมมันร่วงแล้วก็มันจะให้คีโมแล้วมันจะนั้นไงจะสุขภาพไม่ดีแต่ป้าก็ดีเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่น่าเชื่อป้าก็เลยบอกว่าป้าทานน้ำไอ้ WPP อ่ะด้วยแต่มันไม่ได้เป็นอาหารเสริมนะมันแค่น้ำธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย